เออร่ำรวยเด้อร่ำรวยเด้อเด้ไหม
เงาะเงาะกูกูสิเมียบ้านแล้วกูสิโทรมาหาดอกเด้อจังสิร่ำรวยร่ำรวยวะกูบ่มาร่ำรวยกูบ่บ่ได้เดินี่
มึงมันรวยอยู่แล้วเหรอมึงไงน่ะ
สาธุเอ้ยโอ้ยจะไปเฮ็ดพระซอยเลยคันว่ารวยอีหลีบัดนี้รวยกว่านี้ล่ะ
เอาสิมึงอยากรวยกว่าเก่ามึงไปเฮ็ดพระก่อน
อยากอยาก
เอามันต้องเฮ็ดก่อนเด้เอาเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็สิรวยตัวเนาะ
มันก็ต้องมีแนวพาไปคือเก่าล่ะ
เทปูนเทปูนจะคู่สองคู่ก็รวยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้คันแม่นอยู่ใกล้เป็นไปอีหลีแล้วโอ้บักบักบักร้อยคือสิรวยกว่าหมู่ว่ะบักร้อยบักอัน
หมดหมดหมด
ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวนี้
อิหยังก่อนงามมีผาปงผาป่าอิหยังสิเฮ็ดกินอิหยังก็
มาฮอดคือบึ้มบึ้มก่อนหมู่บัด
หาเพิ่นนั่นโทรมาถามแหม
ฮะ
โทรมาถามว่า
บึ้มบึ้มคือบึ้มบึ้มคือมาฮอดก่อนหมู่
พ่อมีหยังกิน
คือมัน
เอาพ่อทางพุ่นเฮ็ดหยังกินพะนะลุงลุงเมือง
มีการโทรมาถามพอว่า
เออมีหยังกินอยู่ทางพุ่นว่าซั่น
ไม่น่าเชื่อ
มาแต่ละเอ็ดแหม
หลายอยู่แล้ว
อันบ่ได้ออกจากละเอ็ดอยู่ว่าซั่น
พี่น้องบ้านเฮาคือ
เอาเลยลูกเอาเลย
อุ๊ยเบนลืมลุงเบื้อนบอกว่า
อย่า
แจบเอาเลย
อย่า
ให้
ฮะ
ให้ให้แวะไปเยี่ยมอั่นอิหยังอะ ภูผาดอิหยังสักอย่างน่ะ ภูผาดนำแหน่ เพิ่นเป็นอัม อั่น อัมพฤกษ์
อ้ามผู้ผ่านอยู่ไส
ภูผาดคือผู้ใดยังบ่รู้เลย
มองที่ที่งานหนักๆแม่ที่มันสิใช้เงินหลายๆ
บอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็รู้อยู่
ก่อนก่อน
เป็น บอกไผ โทรลุง
บ่
ลุงเพื่อนโทรหาไผ โทรหาเบน
คุยกับเบน
ให้เบนไปเยี่ยมติ
บ่ให้หลวงพ่อไปเยี่ยม
ก็คือบ่โทรมาหาลุง คือบ่
บ่แม่นคุยกันเรื่องอื่นแบบวนมาก็แบบว่าอย่าลืมบอกหลวงพ่อให้
บ่ อ้าว ผู้ ผู้ใหญ่ก็ต้องโทรหาผู้ใหญ่นั่นตั่ว
เทปูนมือเดียวนี่เกือบสองแสน
จักแล้วเนาะ
อิหยังเป็นประเด็นสำคัญก็ต้องโทรมาตั่ว เจ้าต้องการหยังตั่ว
อันนี้คุยกันเรื่องอื่นน่ะเลย
ติ
วนมาสุดท้ายเรื่องนี้
เขาบอกว่าอย่าเดขาไปว่าสิบาปดิบ่มันบ่บาปหรอกขาหน่อยๆนึง หน่อยๆนึงเอาอย่างนี้ยังสิบาป
ขาหน่อยว่าบาปบ่ลูก
อาคารไหมอาคารอยู่ก่อน
ขาหน่อยๆนึงมันบ่บาปหรอก
นี่แม่ อันนี้นี่